สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพามาชมและรีวิวรถกระบะสมรรถนะสูงรุ่นใหม่ล่าสุด 2025 Ford Ranger Raptor สีเทารถรุ่นนี้เป็นที่จับตามองอย่างมากในตลาดกระบะ เพราะมันไม่ใช่แค่รถกระบะทั่วไป แต่คือรถกระบะที่มาพร้อมสมรรถนะเต็มพลังและดีไซน์ที่โดดเด่น การออกแบบภายนอกนั้นทันสมัยและดุดัน เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่ให้ความสว่างชัดเจนพร้อมแผงกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ออกแบบเพื่อการระบายอากาศและให้ลุคที่แข็งแกร่ง บริเวณกันชนหน้ามีความสูงและแข็งแรง พร้อมไฟตัดหมอกเลดที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในสภาพอากาศที่หลากหลาย มองจากด้านข้าง Ford Ranger Raptor โดดเด่นด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่พร้อมยางออฟโรด คุณจะเห็นสัดส่วนของตัวรถที่สูงและกว้าง เส้นสายตัวถังมีความคมชัดเพิ่มความสปอร์ตและมีกลิ่นอายความแข็งแรงของรถกระบะสมรรถนะสูง แถมด้านข้างยังมีบันไดข้างที่ช่วยให้ขึ้นลงสะดวก และกรอบซุ้มล้อที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการลุยทางวิบาก ด้านหลังของรถไม่ธรรมดาเช่นกันด้วยไฟท้ายเลดรูปทรงโฉบเฉี่ยวและฝาท้ายที่แข็งแรง สามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้สูง พร้อมชุดกันชนหลังที่ออกแบบเพื่อรองรับการลากจูงและการใช้งานหนัก นอกจากนี้ยังมีจุดเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมและสปอยเลอร์เล็กๆเพิ่มความดุดันให้ตัวรถ เมื่อพูดถึงสมรรถนะ Ford Ranger Raptor มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ 2.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 213 แรงม้าและแรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร ระบบเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและต่อเนื่อง ส่วนระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Terrain Management System ช่วยให้ผู้ขับสามารถปรับโหมดการขับได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติ โหมดออฟโรด โหมดทราย โหมดโคลนหรือโหมดหิมะ นอกจากนี้ระบบช่วงล่างแบบ Fox Racing Shock ที่ติดตั้งมาให้ยังช่วยดูดซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและเส้นทางวิบากมั่นใจและสนุกสนาน ภายในห้องโดยสาร Ford Ranger Raptor ให้ความรู้สึกหรูหราและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีทันสมัย เริ่มตั้งแต่เบาะหนังปรับไฟฟ้า พร้อมระบบระบายอากาศและความร้อน หน้าปัดดิจิทัลขนาดใหญ่แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์การใช้น้ำมันเชื้อเพลิง และข้อมูลการขับขี่ต่างๆ ส่วนระบบ Infotainment มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบเสียง B และ O คุณภาพสูงให้เสียงกระหึ่มรอบทิศทาง แถมยังมีระบบนำทาง GPS และกล้องมองรอบทิศทาง 360 องศาช่วยให้การจอดรถและการขับขี่ปลอดภัยมากขึ้น เรื่องความปลอดภัย Ford Ranger Raptor ไม่เป็นรองใครมีถุงลมนิรภัยรอบคันระบบเบรก ABS EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพ ESC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันระบบเตือนการชนด้านหน้า และเบรกอัตโนมัติ รวมถึงระบบเตือนมุมอับสายตาทำให้มั่นใจได้ว่าผู้ขับและผู้โดยสารได้รับการปกป้องอย่างครบถ้วน สำหรับราคาของ 2025 Ford Ranger Raptor ในประเทศไทยนั้นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 1.6 ล้านบาทถึง 1.8 ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชันและแพ็กเกจที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่รถรุ่นนี้มอบให้ การบำรุงรักษาและการบริการหลังการขายก็สะดวกสบาย มีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ สรุปแล้ว Ford Ranger Raptor 2025 สีเทาคือรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งคนรักความเร็วและนักลุยทางออฟโรด การออกแบบดุดันสมรรถนะเครื่องยนต์ทรงพลังเทคโนโลยีภายในทันสมัยและระบบความปลอดภัยครบครันทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มองหารถกระบะสมรรถนะสูงสักคัน ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ไม่ธรรมดา Raptor คือคำตอบที่พร้อมพาคุณลุยทุกเส้นทาง ขอบคุณทุกคนที่รับชมรีวิวนี้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ เจอกันในคลิปหน้าครับ